เอาละครับทุกคนช่วงนี้นะครับอากาศก็ร้อนนะครับ เกษตรกรหลายท่านนะครับ ก็กำลังหาตัวช่วยนะครับ ที่จะส่งน้ำเข้ากับนาเข้ากับแปลงเกษตรของท่านนะครับ วันนี้นะครับทางร้านเรามีสายส่งน้ำผ้าร่มนะครับเพิ่งสต็อกเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ มาแนะนำให้เยอะมากมายมีหลายขนาดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับส่งน้ำดีมากเลยครับผ้าหนาแน่นนะครับ รับรองว่าน้ำไม่ไหลออกง่ายแน่นอนครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะแนะนำก็จะเป็นตัวสายส่งน้ำเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสายส่งน้ำ พี อี หรือว่าสายส่งน้ำโพลิเมอร์นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มีหลายขนาดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ไปจนถึง สิบสอง นิ้วเลยนะครับ มีทั้งแบบ ตัว ที่เคลือบ P เคลือบโพลิเมอร์นะครับ สีขาวใสนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เคลือบโพลิเมอร์สีดำด้วยนะครับ ก็ทั้งสองตัวก็จะมีคุณสมบัติที่เท่ากันนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวสายยางนะครับ อย่างดีเลย ซึ่งร้านเรานะครับ มีตัวสายยางเยอะแยะมากมายหลายขนาดเลยนะครับ แล้วก็ทั้งสามตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสายส่งน้ำหรือว่าเป็นตัวสายยาง เรามีเป็นม้วนเต็มขายครับ แล้วก็มีตัดแบ่งขาย แล้วก็ขนาดครับ มีให้เลือกหลากหลายขนาด ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะแนะนำนะครับ ก็คือเป็นตัวสายดูดนะครับ ตัวนี้นะครับ มีความแข็งแรงทนทานมากเลยนะครับ สำหรับขนาดนะครับ มีก็มีขนาดท่อที่ใหญ่นะครับ เพียงพอต่อการดูดน้ำส่งน้ำให้กับทางแปลงเกษตรของท่านได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะต้องการเป็นตัวสายส่งน้ำหรือว่าเป็นตัวท่อดูด หรือว่าเป็นตัวสายยางครับ สามารถติดต่อมาได้เลย แล้วมีหลายขนาดนะครับ แล้วก็ความทนทานแรงดันนี้ สินค้าที่เราเอาสต็อกเข้ามาในร้านนะครับ มีคุณภาพทุกชิ้นครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม
But your sister, Mister Boom, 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 Boom. She wills, baby, please let me take you to an island of the coast with grease. You don't feel like drive, no baby, hand me.